คำเตือน รายการนี้เป็นรายการที่เหมาะสำหรับบุคคลที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป และดูได้เฉพาะคนที่อยากดูเท่านั้น เจ้าจะยอมข้าหรือไม่
ข้ายอมแล้ว แล้วท่านล่ะคือใคร
ข้าคือ นีโครแมนเซอร์สตูดิโอ
สวัสดีครับ พบกับรายการคำถาม แมว แมว แมว
มดอะไรไม่มีในโลก มดแล้ว
เฮ้ยมันเจ็บจุงเบย
ปลาอะไร เจ็บซึ้งเข้าถึงหัวใจ ปลาหัวพ่อมึง
เฮ้ยมันเจ็บจุงเบย
หนังอะไรเศร้าที่สุด หนังโป๊ เพราะนางเอกร้องทั้งเรื่อง
เฮ้ยมันเจ็บจุงเบย
รถอะไรมี30วัน รถยนต์
เฮ้ยมันเจ็บจุงเบย
ดินอะไรแข็งแรงที่สุด ดินเหนียว เพราะ อุ้มน้ำได้
เฮ้ยมันเจ็บจุงเบย